ย มีคนอยู่บ้านบ่น้อ หรือว่ามีแต่หมาอยู่ ว่าจั่งใดน้อ
อยู่ อยู่ แต่ว่าอยู่ อยู่ทั้งคนทั้งหมานี่ล่ะ มีหยังน้อ
ผมมาขายประกันครับ
โอ้ เข้ามา เข้ามา ซั่น เข้ามาคุยกันก่อน
ครับ ครับ
มานั่งคุยกันข้างในพี้ ว่าใด
มาขายประกันครับ
โอ้ มาขายประกัน
ครับ ขายประกันชีวิต
ป๊าด มาไกลมากวางเนาะ มาขายประกันชีวิตว่าซั่น
ขายประกันชีวิตแบบว่า
โอ้ย จั่งใดนี่ อันเฮ็ดประกันแล้วนี่บ่ตายแม่นบ่
อันประกันนี่คือว่าบ่แม่นว่าประกันแล้วบ่ตายเด้ครับ
เป็นจั่งใดซั่น อธิบายให้ยายลาวฟังเบิ่งแหน่
ประกันชีวิตนี่บ่แม่นว่าประกันบ่ให้คนตาย คือเฮ็ดประกันนี่ ตายแน่นอน บ่ต้องห่วง
เอา
เฮ็ดประกันชีวิตนี่ ตายทุกคนแน่นอน
เอา บ่ต้องห่วง แล้วสิเฮ็ดเฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดแล้วตายสิเฮ็ดเฮ็ดหยังล่ะ
มันเป็นประกันชีวิตว่าตายแล้วนี่ สิมีเงินเฮ็ดศพซั่นเด้
โอ้
คนอยู่ข้างหลังสิสบาย
ว่าซั่นซะติ
เออ คนอยู่ข้างหลังเขาสิบ่ได้เดือดร้อน
โอ้
เวลาจัดการจัดงานจั่งซี้ มันก็สิมีเงินออกมาให้ก้อนหนึ่ง
โอ้ ว่าซั่นเนาะ
ให้ลูกหลานอยู่ข้างหลังน่ะ ได้มีเงินใช้จ่ายเวลาจัดงานให้
โอ้ ว่าซั่นซะเนาะโอ้
เออ
โอ้ เออ เออ
ประกันชีวิต
ประกันชีวิตข้อยละคิดว่าประกันชีวิตละบ่ตาย
เออ
ยายละคิดว่าจั่งซี้ คันว่าซั่นยายบ่ทันเฮ็ดดอก
เฮ็ดแล้วตาย บ่ต้องห่วง
ยายคิดว่าอันประกันชีวิตแล้วสิบ่ตาย ยายก็เลยว่าสิเฮ็ดนำซั่นเด้ คันว่าเฮ็ดแล้วตายคือเก่า ยายบ่เฮ็ดดอก
เอา ยายเอ้ย เจ้าต้องฟังดีๆ เด้ มันบ่แม่นว่าก็ตายแล้วจั่งค่อยได้เงินนั่นล่ะไป
ก็หั่นแหล้ว มันก็บ่
แล้วมัน คักเนาะ แล้วก็มันก็มีอีกหลายโตอยู่
โอ้
หมู่แบบ คันเป็นหยังมาก็รักษาชดเชยรายได้
โอ้ คันรักษาชดเชยรายได้หั่น เออ
เออ แล้วประกัน เป็นประกันชีวิต ว่าเฮ็ดแล้วตายนั่นก็มีอีกคือกัน
โอ้ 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 ว่าแต่อันคนมาขายนี่เฮ็ดละบ่
อันคนมาขายนี่บ่ทันได้กล้าเฮ็ด
ทันได้เฮ็ดติ เอากะฟ้าวเฮ็ดแหน่
ก็นี่ล่ะ ก็นี่ล่ะ
ตายวันตายพรุ่งบ่รู้ได้คนเฮาน่ะ ฟ้าวเฮ็ด
ถ้าเฮ็ดไว้เนี่ย ย้านอีอยู่เฮือนนั่น มันมาลักขาเอาประกัน
โอ้ ว่าซะ โอ้ คันเฮ็ดไว้นี่มีคนอยากได้ประกันอีกติเด่นโอ้
เอ้า
เนาะ ผู้อยู่เบื้องหลังแม่นอยู่ คันซั่น
เออ
หั่นแหละ ยายบ่อยากเฮ็ดหั่นนะ
ก็เลยยัง
เฮ็ดแล้วย้านผัว
ก็เลยยัง
คือเจ้าคิดหั่นล่ะ
โอ้ย
ย้านผัวอันนี้อีกคือกัน
โอ้ย ผัวเจ้านั่นบ่ฮ้าย
โอ้ย เจ้าฮู้จั่งใดว่าผัวข้อยบ่ฮ้าย
อีอยู่เฮือนข่อยน่ะ มันฮ้ายหลาย แข้วมันแหลมพร้อม
โอ้
ของเจ้านั่น เขาหักแข้วแล้วบ่เป็นหยัง
โอ้ย เอา อย่ามาว่าเถอะ
70 80 แล้วเนาะ